สวัสดีครับผมแม็กห้าบาทนะครับผมวันนี้ ถึงเวลาแล้วครับผม เรามาเปิดกล่องพระจากสุโขทัยครับรับประกันพระกล่อง สามพัน บาทแต่ห้ามเห็นชื่อที่อยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนบินเหมือนคลิปแรก ต้องเซ็นเซอร์ไว้นิดนึงเซ็นเซอร์คือนี่เลย เดี๋ยวให้ดูเป็นบางอย่างว่าอะไรเปิดได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยสดๆอุ๊ย เห็นไม่เห็นยังไงระวังด้วยนะเพราะว่าเขาห้ามเห็นที่อยู่นะอืม ปึ๊บ ค่อยๆแกะมาก่อนนะครับผมตื่นเต้นอยู่นะ กล่องนี้มูลค่าค่อนข้างสูงนะครับผม กล่องกล่องพระพิจิตรนะครับผมเป็นไงพี่ประทับใจกันไหม แหมได้กันท่วมเลยนะครับของแท้หลุดเยอะมากเลยนะครับพิจิตรอันนี้เรามาลุ้นสุโขทัยบ้างพิจิตรมีอีกนะครับมีกล่องนึงนะพิจิตรนี่คือแบบว่าต้องบอกก่อนว่า มีมีชุดสองนะครับผมกำลังจะมานะพิจิตรผมประทับใจมากเลยนะเพราะว่าพี่ๆหลายท่านชอบนะของหลุดของดีค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวมาดูอันนี้กันก่อน ตัดตัดยังไงไม่ให้เห็นเนี่ยตัดยากมากเลยนะเนี่ย ปึ๊บ แกะก่อนนะครับผมเดี๋ยวอาจจะไปเร่งคลิปเอานะ ป้าบอกบอกป้า ป้าอย่าเพิ่งเข้ามานะ กำลังนี่อยู่อัดคลิปอยู่ อืม อืม อือ เพื่อมาแล้วครับผมมาเป็นมัด มาเป็นมัดมัดมาเป็นมัดมัดชุดนี้ครับมูลค่านะครับประมาณ พันกลางเลยนะพันกลางกลางกว่านะครับผม มานะครับผม เออสั่งมาแล้วนะครับชุดนี้ถูกกว่านะครับมีอีกชุดหนึ่งแพงกว่านะครับผมผมสั่งมาสามชุดในแกะแกะไปดูแล้วชุดหนึ่งว่าโอเคมันผ่าน นี่นะครับผมโอ้โหมัดมาแบบน่ากลัวมากนะครับผมถ้าตำรวจเห็นอาจจะสงสัยได้นะ นี่มันกล่องอะไร นี่นะครับผม ฝากให้คุณแม่ด้วยนะครับผมคือพี่เขาแบบใจดีมากนะเขารู้คุณแม่ผม เข้าโรงพยาบาลนะครับอันนี้เขาฝากมาให้คุณแม่นะครับโอเคขอบคุณพี่ด้วยนะครับนอกจากจะเหมาพระ กับผมแล้วเขายังแถมพระให้คุณแม่ด้วยนะเดี๋ยวอันนี้แยกไว้เดี๋ยวไปฝากคุณแม่ที่โรงพยาบาลนะตอนนี้ออกจาก ไอ ซี ยู แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวแยกไว้ก่อน โอเคนะครับ นี่นะครับผมแกะออกมาแล้วนะครับนี่นะครับจาก พระจากสุโขทัยนะครับรับรับประกันพระกล่อง สามพัน นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะมาแกะดูทีละกล่องเลยว่า มีอะไรให้พวกเราได้ลุ้นได้ ได้เชียร์กันบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องรอขึ้นงานลูกค้าเสร็จเดี๋ยวเจอนะพระสุโขทัยนะครับผม ว้าว นี่แกะแบบให้ดูแบบคร่าวๆนะพี่แต่ผมยังไม่แกะหมดหรอกเดี๋ยวให้พี่แบบได้เล็งก่อนไงอุ้ย
อุ้ยมีแต่สวย
อ่านี่นะครับผม หันหันไปดูป้าผมนิดนึง หันไปดูป้าผมหน่อย
<laughs> เหมือน
นี่นะครับผม
เหมือนแม่ไหม
ป้าป้าเพนนะครับผมมาดู มาเยี่ยมแม่ผมแล้วก็มาดูแลแม่แล้วก็มาดูแลผมด้วยนะครับผม
เหมือนไหม
อ่า
ๆมีแต่สวยๆเลยน่ะ
เหมือนแม่นะครับผมเดี๋ยวอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะเดี๋ยวเราค่อยๆแกะนะครับผม อ่าตอนนี้คุณแม่ผมยังไม่ออกจากโรงพยาบาลนะป้าเขามามาเยี่ยมมาดูแลนะครับเพราะผมอยู่คนเดียวนะครับผม อ่านี่อุ๊ยอะไรเนี่ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆแกะออกมาพี่ๆได้ได้เห็นกันก่อนนะพี่จะได้มาดูคลิปแล้วพี่จะได้มาเลือกเลือกกันไว้ล่วงหน้าไง เฮ้ยเดี๋ยวแกะพระที่เขาฝากแม่กันดีกว่าเดี๋ยวเอาไปฝากแม่ที่โรงพยาบาลนะเนี่ย นอกจากจะแบบว่า ให้ผมเหมาพระมาแล้วนะยังมีของฝากให้คุณแม่นะครับผมคืออะไรเอ่ย นี่นะครับของฝากให้แม่นะครับ โหต้องขอบคุณจากใจเลยนะครับผมฝากให้แม่เดี๋ยวผมเอาไปให้แม่จริงๆนะ
พี่ พี่ของ
น่าจะเป็นอะไรเนี่ย ไม่ทราบเหมือนกันนะเป็นแบบอย่างนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวป้าถือให้ป้าถือไว้ก่อนเอาไว้ฝากแม่ครับอ่ะซองครับผม อ่าเดี๋ยวผมมาแกะดูต่อนะ อ่า เออปึ๊บอันนี้เป็นพระเหรียญนะครับมีหน้าปกด้วยนะพี่ดากอนครับผมหน้าปกอ่าเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน มีอะไรอีก อันนี้เป็นพระเหรียญนะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ ให้แอดมินเราถ่ายถ่ายถ่ายกันไว้ก่อนนะครับ อันนี้เราจะมารีวิวให้ดูก่อนที่เราจะไปขึ้นไลฟ์นะ
องค์นี้แปลกๆอันนี้องค์นี้คืออะไรอ่ะ
มีแต่แปลกๆสวยๆนะไม่รู้ว่าชุดนี้จะสวยเหมือนพิจิตรหรือเปล่าแต่พิจิตรสวยจริงของแท้หลุดมาเยอะมากนะครับผมอ่าสงสัยนี่ครับผมเป็นกงจักรอีกแล้วอ่าเดี๋ยวดู
มองไว้มองไว้
มองเอาไว้นะครับอ่าเดี๋ยวเราเราจะมาเปิดคร่าวๆให้ดูกันก่อน หน้าปกอีกแล้วครับผมหน้าปกมีสองใช่ไหม อ่า
ใช่
เดี๋ยวเรามาแกะพระกล่องนะครับไฮไลท์คือพระกล่องที่ผมซื้อเขามาเพราะว่าเขาบอกพระกล่องเขาสวยมากนะกล่องกล่องแบบเขารับประกันพระกล่องให้สามพันด้วยนะ โอ้โหเดี๋ยวต้องต้อง ถ้าเกิดมีเหรียญในสวยๆก็เอาให้พี่ๆดูเดี๋ยวจะเน้นพระกล่องไว้ก่อน
อ๋อหลวงพ่อคูณ
อืมอ่ารอดูนะว่าว่าจะผ่านไม่ผ่านแพงมากนะชุดเนี้ยจากสุโขทัยนะครับผมที่พี่เขาจัดมาให้นะครับอ่ะนี่ อันนี้อะไรไม่ทราบอ่ะ สมเด็จเนื้อผงวัดระฆังก็มีนะอ่ะอ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับผมอ่ะ ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะมีทรงมีเสาหลุดนะว่ามีไหมไม่มีใช่ไหม
ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยอันนี้สะดุดตาสุดละ
อ่า นี่ครับผมอ่ะอีกสักหนึ่งซองอันนี้อะไรรูปทองทองอ่ะอ่ะถือแทนให้เขาดูไปก่อนคือเราดูคร่าวๆนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาไลฟ์อ่ะแล้วค่อยมาแกะกล่องพร้อมกันเนี่ยอันนี้มาเปิดกล่องให้ดูเราจะได้มีคลิปลงไว้ในช่องนะพี่จะได้แบบว่าเออหาดูว่าเออแม็กมีของอะไรมาให้เลือกชมนะแล้วก็ถุงนี้ขึ้นให้เขาดูกันต่อนะ อ่าอันนี้เราจะทำอันนี้ผมทำคลิปลงช่องเหมือนป้ายังไม่ได้ไลฟ์สดอันนี้ทำคลิปลงแบบเผื่อเขาแบบว่า เข้ามาแบบ อ่ะเนี่ยมีเหรียญเหรียญจอบอะไรไม่รู้นะเหรียญจอบอันนี้ที่เขาชอบกันเนี่ยเนี่ยเหรียญจอบเนี่ยอันเนี้ยเลี่ยมมาด้วย
อ๋อเหรอ นี่เลยเปล่าที่เรียกว่าเหรียญจอบแบบนี้
ไอ้ไม่ใส่ถุงมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลงอันไหนไม่รู้ก็ใส่ไว้ก่อน อ่าเพราะว่าพี่ไปพระพิจิตรกันได้ไงผมก็เลยมีทุนไงพอผมมีทุนเสร็จผมก็จะไปหามาอีกเนี่ย อ่านี่นะครับขอบคุณนะครับมีเส้นผมมาด้วยนะครับเส้นผมจากอะไรเนี่ย
สุโขทัย
เส้นผมจากสุโขทัยนะครับงานที่แล้วมีหญ้าจากพิจิตรงานนี้มีเส้นผมขออนุญาตเอาออกนะอันนี้ไม่แถมแล้วกันนะ เส้นผมนะครับผม โอเคครับมีเส้นผมจากสุโขทัยด้วยนะโอ้โหค่อนข้างเยอะนะกล่องแต่แต่แพงนะครับ ราคาแพงอยู่แต่พี่เอาของฝากมาให้แม่ผมก็ขอบคุณมากๆนะคือแบบประทับใจตรงนี้เลยนะครับผมอ่า ไม่รู้ว่าพี่จะเล่นผมหรือเปล่านะ รีวิวทีละถุงแล้วก็วางไว้ตรงนี้ตรงซ้ายอย่าอย่าเพิ่งแกะเอาดูแบบคร่าวๆพอเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลงนะ นี่ ต่อไปเรื่อยๆนะ เขาบอกว่าสวยนะ อืม ให้พี่ๆเขาดูไปก่อนเนี่ยอ่ะทีละถุงแล้วก็วางไว้เนี่ยเออทีละถุงก่อน เพราะเราเดี๋ยวเราค่อยมาแกะพร้อมกันนี่เออให้เขาดูคร่าวๆอ่ะบิดๆให้เขาดู เราก็เราก็ เราก็ถ่ายคลิปอะไรก็ไม่เป็นนะครับผมก็มาช่วยๆกันทำนะครับ อ่าเดี๋ยวดูพระกล่องนะมาเน้นพระกล่องนะอ่ะ เอาพระกล่องนี้ให้พี่เขาดูก่อนอ่ะ
ยังดูไม่หมดเลยแป๊บนึง
นี่ครับหูกล่องมันเริ่มเลยอ่ะอะไรไม่รู้อันเนี้ยที่ระลึกงานมงคลมหาเศรษฐีหลวงพ่อใหญ่ด้วยไอ้กล่องสีส้มสวยดีนะเนี่ยพระโอ้องค์มันเริ่มเลยอ่ะ เอาแล้วจะหมดแล้วนะพี่ จะหมดนะเดี๋ยวค่อยมาดูไล่พระเหรียญนะ
องค์เท่าไหนก็เปิด ห้าบาท เพราะนี่คือแม็กห้าบาท
อืม ใช่คนนี้คือแม็กห้าบาทแต่ถ้าเกิดว่าเปิดองค์ละห้าบาทนี่คือสุโขทัยต้องลากันก่อนนะอาจจะเจ๊งได้นะเจ๊งเลยเจ๊งระเนระนาดเลยนะ นี่นะผมอ่า แพงอยู่นะพี่แต่พี่เขาบอกพระกล่องเขาดีบอกของแท้ครับพระบ้านนะครับผมอ่ะ คือผมก็ไม่รู้นะพี่เขาจะ
อุ้ย
เหรอผมไม่รู้นะว่าพี่เขาจะพูดจริงพูดเล่นอ่ะแต่ผมซื้อเขามาแล้วอ่ะแล้วเขาแถมพระให้แม่ผมมาแล้วราคาค่อนข้างแพงด้วยนะ อะไรอ่ะ
พระปิดตาหลวงพ่อคูณ
โหเดี๋ยวก่อนอันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อ ฝาห้อง
เฮ้ยตั้งได้ด้วย พี่ ครบเซต อ่ะโหเหงื่อออกเลยฮะ ผมว่าราคาราคาค่อนข้างสูงนะ เนี่ยอ่ะพี่พี่คิดว่า พี่พี่คิดว่าแพงกันไหมเนี่ย พี่มันจะมีทีเด็ดหลุดไหมผมไหมเนี่ย อ่ะแกะถุงพระเหรียญเลยไหมแกะคร่าวๆก่อนนะอ่ะ
แกะคร่าวๆ
อ่ะเนี่ยซูมมา มีอะไรบ้างเนี่ยซูมมาพระเหรียญเนี่ยโอ้โหพี่เหงื่อผมเริ่มซึมแล้วนะเนี่ย
อันนี้แปลกอ่ะอ๋อแปลกสาม
เฮ้ยเหงื่อผมเริ่มซึมจริงแล้วนะพี่แพงมากเลยนะเซตเนี้ยแพงแพงที่สุดในชีวิตตั้งแต่ซื้อมาแล้วนะ พระพิจิตรก็ว่าแพงแล้วนะแต่พระพิจิตรยังโอเคอยู่เนี่ยเดี๋ยวพี่กำลังตั้งให้อยู่ของหลวงพ่อคูณนะ
นี่ไหม
นี่นะครับผม
หลวงพ่อคูณ
อ่ะ
อันนี้มาจากไหน
เอามาเอาจากสุโขทัยนะครับอ่า
อ๋อ
นี่เดี๋ยวเราจะแบบว่ามาแพนแพนให้ดูคร่าวๆก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวเราค่อยเก็บใส่ถุงนะเขาจะได้แบบว่าพี่เขาจะได้มาดูแบบในคลิปไงแล้วเขาจะได้มาเลือกกันแบบว่าให้เห็นก่อนเล็งเล็งไว้ก่อนให้เล็งไว้ก่อนเป็นแบบเป็นน้ำจิ้มก่อน
อืม
อ่านี่นะ โหจะแพงอยู่นะ พี่พี่เล่นพี่เล่น พี่เล่นผมแพงเลยอ่ะ
นี่ก็สวย
อ่าต้องมาวางเรียงกันก่อนนะครับผมเขาจะได้แบบเล็งกันไว้ก่อนว่าถ้าอันไหนมีของดีพี่ทักมาบอกอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะหูสวยดีนะ โหเหงื่อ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 ตกเลยอ่ะอุ้ย
นี่ก็สวย
ไอไข่เจดีรุ่นแรก ไอไข่เจดีรุ่นแรก
รุ่นแรกเลยเหรอ
รุ่นแรกครับผมข้างหลังเป็นหลวงปู่ทวด เฮ้ย โอ้โหเหรียญหัวกะโหลกก็มี ไอไข่เจดีรุ่นแรกแพงนั้นอ่ะ
พระครูสันติ วิรักษา
แพงหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมอยากได้นะไอไข่อ่ะ อ่าเดี๋ยวเราเราขี้ขี้พระเหรียญเดี๋ยวให้ป้าช่วยนะครับผม แล้วก็หงายหน้าพระมาครับผมเขาจะได้เลือกกันหลวงพ่อคูณก็เยอะนะ อันนี้อะไรไม่รู้ว่าดูดิ เนี่ยเหงื่อแตกจริงนะเนี่ยเหงื่อซึมเลยเนี่ย แพงจัดด้วย <laughs> แพงจัดแล้วดูดูของรู้สึกแบบโหต้องอยู่ที่พี่ๆอ่ะถ้าพี่ชอบกันอ่ะสุโขทัยอ่ะผมสั่งมาสามชุดอ่ะหน้าปกอ่ะเนี่ยเหรียญอะไรเนี่ยมาดูกันเนี่ยว่าเป็นยังไง อ่าอุ๊ยอะไรเนี่ยเสือ รุ่นหนึ่ง พระครูจรัสรุ่นหนึ่งเสือนะอุ๊ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอค่อยแพนกล้องอีกทีหนึ่ง อืม เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเรียงเสร็จนะเดี๋ยวเดี๋ยวแพนกล้องช้าๆนะ
ได้ได้
เดี๋ยวแพนกล้องช้าๆนะว่า ว่ามีเหรียญนะโอ้โหเหรียญหลวงพ่อคูณค่อนข้างเยอะนะไม่รู้พี่เขาชอบหลวงพ่อคูณไหมเนี่ย คือราคาค่อนข้างสูงอยู่นะผมก็เลยแบบ เหงื่อแตกเยอะเป็นพิเศษนะ อ่า เอาละครับใกล้ใกล้ใกล้จะแกะมาหมดแล้วนะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยใส่คืน ชอบไม่ชอบยังไงก็ ดูกันได้นะ ไม่เป็นไรการลงทุนมีความเสี่ยง เพราะเราไม่รู้ไงและในเนี้ยแล้วพี่อยู่หน้าจอกันอ่ะพี่นั่งเลือกกันอย่างเดียวเลยผมว่าสนุกเลย อ่าเดี๋ยวป้าผมช่วยเรียงใกล้จบแล้วนะ
เยอะมาก เยอะมาก
อ่า นี่เลยไล่ไล่ไล่นะตรงนี้เลยไล่นะตรงนี้เลยยืนไล่เลยเดี๋ยวเอาเอาเอาโทรศัพท์อีกอันนึงมาให้หน่อยจะจะเปิดไฟเอาโทรศัพท์อีกอันนึงมาให้หน่อย จะเปิดไฟ อ่ะ ลองดูครับผมเห็นไหม อ่ะลองดูแบบใกล้ๆนะอ่าใกล้ๆอ่าใกล้ๆค่อยๆแพนไปแพนช้าๆไป โอเคแพนช้าๆไปให้พี่เขาได้ดูกันนะให้พี่เขาได้เล็งกันไว้อันไหนดีบอกแม็กนะหลังไมค์มาบอกแม็กก่อนเพราะแม็กจะลงคลิปทิ้งไว้ก่อนไงแต่พระชุดนี้น่าจะแบบรอหลังงานลูกค้านะพี่หลังงานลูกค้านะเดี๋ยวเรามาขึ้นงานสุโขทัยนะและไล่แพนให้หมดเลยไล่ไล่แพนให้หมดอ่าแพนกล้องให้หมดนะชัดชัดไม่ชัดยังไงใครชอบองค์ไหนยังไงเล็งกันไว้ก่อน เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่งานสุโขทัยนะครับผมถ้าไม่ดีพี่บอกไม่ดีนะผมสั่งมาสามชุดนะผม โคตรแพงนี่ไงดูตั้งแต่ตรงนี้นี่ตั้งแต่นี้อันแรกเลยนะ ชัดๆนะโหอันเบิ่มเริ่มเลยอ่ะเป็นครบเซตนะงานสุโขทัยแต่เป็นของชลบุรีพี่มาเที่ยวชลบุรีวะเนี่ยพี่สรุปนี่พี่ ที่ปล่อยผมเนี่ยคือกะแบบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมผมโดนแล้วใช่ไหม
แต่เนี่ย พระปิตาหลวงพ่อคูณวัดหลวงพ่อคูณ
อ๋อพระปิตา อืมพระปิตาหลวงพ่อคูณนะพระพระกล่องก็บอกพระกล่องก็สวยนะเนี่ยก็จัดมาเต็มแม็กเลยเนี่ย มีเต่าด้วยไงเต่าอันเล็กๆป่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยเต่าเนี่ยป่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เต่า อ่าโอเคมีเต่าหนึ่งนะ อ่าโอเคนะครับผม จบกันนะครับผมสุโขทัยแล้วเจอกันครับแม็กห้าบาทครับสวัสดีครับ